เอาละถึงเวลาทำคลิปสนุกสนุกแล้วยาฮูลู ก่อนที่จะไปดูคลิป คลิปนี้มีคำเตือน นะ คลิปนี้จะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ยังไงก็อย่าลอกเลียนแบบนะ แล้วก็มีคำพูดที่ไม่เหมาะสมด้วย นะ อย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะจ๊ะ โอเค ฉันจะกินนม ฉันจะกินนม เมื่อไหร่จะได้ไปโรงเรียนเนี่ยรอมันเป็นชาติเป็นปีเป็นเดือนเป็นสัปดาห์เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีแล้วนะ ตอนไหนจะเปิดเรียนฮะ ถ้ามึงรีบขนาดนั้นนะมึงก็ไปเรียนคนเดียวเลยไป ไป กูจะอยู่ที่ที่กูจะไปไหมกูไม่ไปเรียนเด็ดขาด ถ้ามึงอยากไปเรียนมึงก็ไปเลยกูไม่ไปนะ มึงจะไปคนเดียวเลย มึงไปคนเดียวเลยกูไม่ไปเด็ดขาด ถ้ามึงไม่อยากไปแล้วมึงมาบอกแล้วมึงมาบอกกูทำไมอะไอสัตว์ มึงมาบอกกูทำไม ถ้ามึงไม่อยากไปมึงก็ไม่ต้องไปดิ กูจะไปคนเดียวก็ได้ สบายกว่าอีก ที่กูมาบอกมึงน่ะก็เพราะว่ากูไม่อยากไป เพราะว่ากูเห็นกูสังเกตหลายครั้งแล้ว เพราะว่ามึงอ่ะ เวลากูนอนตื่นสายตลอด มึงอ่ะจะมาปลุกกูตลอดเลย จะพากูไปโรงเรียนตลอดเลย กูไม่อยากไปเข้าใจไหมฮะ ไอ้ที่กูปลุกมึงอ่ะมันไม่ใช่อะไรหรอก แต่ว่าที่มึงว่าให้กูเนี่ยมันเป็นอะไรฮะ กูก็แค่ปลุกมึง เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนแม่ด่าอีก เข้าใจไหมฮะ กูรู้อยู่ว่ามึงอ่ะจะโดนแม่ด่า แต่กูไม่อยากไปโรงเรียนเข้าใจไหมฮะ กูไม่อยากไปโรงเรียน ถ้ามึงจะปลุกกูขนาดนั้นน่ะ มึงก็ไปเอง กูไม่ไป ก็เรื่องของมึงเสียงแล้วมึงมาบอกทำไมอ่ะ มึงมาบอกกูเพราะว่ามันเป็นสาเหตุอะไร ที่กูมาถามมึงมันไม่ใช่อะไรหรอกนะ ฮะ ก็แค่ถามอ่ะ เพราะว่ามึงปลุกกูตลอดแล้วกูไม่อยากไปโรงเรียน เข้าใจไหมอีบ้า ถ้างั้นกูจะไปฟ้องคุณครูนะ เข้าใจไหม โอ้ไม่ใช่กูจะไปฟ้องแม่มึง ว่ามึงไม่อยากไปโรงเรียน เมื่อกี้มึงบอกว่าจะไปฟ้องแม่กูเหรอ ใช่แล้วฉันจะไปฟ้องแม่ไง เข้าใจไหม เดี๋ยวฉันกลับมานะ ชิบหายและ เจ๊คะ เจ๊คะ คุณป้าคะ ก็คือลูกสาวของคุณป้า ไม่อยากไปเรียนอ่ะ ครั้งนี้แหละมึงตายแน่นอนกูบอกไว้ก่อน